คำขวัญองค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำ โบราณสถานปรางค์กู่ แหล่งเรียนรู้อารยธรรม หนองบัวคำกว้างใหญ่ มัดหมี่ไหมงามตา ผ้าขาวม้าหลากสีสัน สรพันล้ำค่า ปวงประชาสามัคคี เศรษฐกิจดีพอเพียง ตำบลบัวคำ มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบแปดจุดห้าสี่ ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ไร่ แนวเขตการปกครองของตำบลบัวคำ ทิศเหนือติดกับตำบลขามเปี้ยและตำบลโพสี ทิศใต้ติดกับตำบลเชียงใหม่ ทิศตะวันออกติดกับตำบลนาอุดมและตำบลอุ่มเม่า และทิศตะวันตกติดกับตำบลหนองตาไก้ ตำบลบัวคำ แบ่งการปกครองออกเป็น สิบเอ็ด หมู่บ้าน จำนวนประชากรทั้งสิ้น ห้าพันสี่ร้อยสิบสี่ คน เป็นชาย สองพันหกร้อยสี่สิบแปด คน และเป็นหญิง สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คน ตำบลบัวคำ มีโรงเรียนประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขต สาม จำนวน สอง แห่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลบัวคำ จำนวน หนึ่ง แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำ จำนวน หนึ่ง แห่ง มีสถาบันและองค์กรทางศาสนาจำนวน เก้า แห่ง หนึ่ง วัดสว่างโพไคล สอง วัดธงชัยโพธาราม สาม วัดชัยทอง สี่ วัดสว่างโพสี ห้า วัดแสงทรังสี หก วัดฉิมพลีวิจิตราราม เจ็ด วัดชัยสันติธรรม แปด วัดป่าศรีธนบัวคำ และ เก้า วัดป่าศรีโพชัย สภาพโดยทั่วไปของตำบลบัวคำ เป็นที่ราบสูง มีสภาพดินเป็นดินร่วนปนทราย มีลำห้วยจำนวน สี่ สาย และหนองน้ำจำนวน เก้า แห่ง ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร บุคลากรขององค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำ มีจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง คน แบ่งเป็นข้าราชการจำนวน สิบเก้า คน พนักงานจ้างตามภารกิจจำนวน สิบหก คน พนักงานจ้างทั่วไปจำนวน ห้า คน และพนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน สิบสอง คน คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำ นายประยงประชาชิต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำ นายประสานประดับพันธ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำ นายคำภูประชานอก รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำ และนายบุญนาวอรันทิต เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำ หัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำ นางสาวออนอุมายนยุบล ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำ นายนันทเดชนันสถิต รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำ พันจ่าเอกวุฒิชัยเวียงสมุทร หัวหน้าสำนักปลัด นางสาวยุพดีภาวลี ผู้อำนวยการกองคลัง ขอบคุณค่ะ